เซเลริโอนะครับ หลังจากที่เปิดตัวไปวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ จากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย ก็ให้ความรู้สึกว่า ปราดเปรียวแล้วก็ สามารถที่จะซื้อใจได้นะครับ ด้วยวัสดุนะครับ แล้วก็ตัวถังนะครับภายนอกนะครับ ที่เห็นด้วยด้วยตาฮะในเรื่องของส่วนเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง รหัส เอ วี เค สามหนึ่งศูนย์ นะฮะก็จะเป็นตัวของ เซเลริโอเองนะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง K นะฮะสามสูบนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี นะครับ ตัวนี้ หกสิบแปด แรงม้านะครับ มองดูในห้องเครื่องยนต์ก็จะเห็นว่า อุปกรณ์ที่ ที่เห็นเด่นชัดในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวโมดูลนะ เอ บี เอส นะครับซึ่ง เอ บี เอส เนี่ยก็จะมี ติดตั้งควบคู่กับ ในตัวของ อี บี ดี นะฮะ ตัวที่จะช่วยในเรื่องของกระจายการกระจายแรงเบรกนะครับ ค่อนข้างที่จะ ทำมาได้ดีนะครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวถังนะฮะรูปลักษณ์นะ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะนะฮะ ก็จะมีให้เห็นในเรื่องของ ระบบพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก เรือนลิ้นเร่งนะที่ควบคุมด้วยระบบไฟนะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่า ตัวนี้ก็คือจะเป็นการควบคุมด้วยด้วยกล่องแล้วนะครับ ก็คือจะควบคุมด้วยกล่องทั้งนั้นนะฮะ ไม่ว่าจะ รถในราคานี้นะครับ ก็ยังให้มาได้นะครับ นี่เป็นในเรื่องของตัวของเครื่องยนต์นะครับ ในส่วน มาดูในส่วนของ ด้านในนะฮะภายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้จะเป็นตัว จี แอล นะฮะ ก็ ก็คือจะเป็นตัว Auto ซี วี ที นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า พอลองนั่งในห้องโดยสารแล้วเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่า มิติ ของห้องโดยสารเนี่ยกว้างกว้างขวางนะครับ แล้วก็ นั่งสบาย ขับขี่สบายนะครับ
ตัวนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมาบ้างครับ
ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของ อำนวยความสะดวกก็จะเป็นในเรื่องของพวกระบบแอร์นะฮะ พวกแอร์ แอร์แล้วก็เครื่องเสียงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกวิทยุเครื่องเสียงแอร์แล้วก็ กระจกไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่ใช่ตัวท็อปนะ ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีให้มากกว่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ถึงแม้จะเป็นตัวรองก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นตัวธรรมดาก็แล้วแต่ เราก็ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้านะครับ โดยเราจะให้ในเรื่องของถุงลมนิรภัยนะ ซึ่งเราจะเน้นในเรื่องความปลอดภัยของผู้ขับขี่เป็นส่วนส่วนใหญ่นะครับ ลองติดเครื่องดูนะครับ เปิดแอร์แล้ว รู้สึกการกระชากของเครื่องยนต์นี่เป็นไปตามสมดุลนะฮะของเครื่องยนต์ เพราะหลายๆคนคิดคิดว่า เครื่องยนต์ที่ให้มาสามสูบเนี่ย จะให้แรงกำลังไม่พอนะฮะ แต่นี้เราจะรู้สึกว่า กำลังที่ให้มาเนี่ยจะจะเหลือนะครับ จะใช้ได้นะครับ จนบางครั้งเนี่ย รอบเดินเบาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เครื่องยนต์สามสูบนะก็ อัตราการเร่งนะครับ ตอบสนองได้ดีครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงครับแล้วในข้อสงสัยในส่วนที่ว่าถ้าเป็นรถสามสูบสามารถให้วิ่งในระยะไกลๆไม่ได้เนี่ยจริงหรือเปล่าครับหรือว่ามันมีผล่อย่างไรบ้างฮะ
อา อันนี้ไม่มีผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสองสูบหรือสามสูบเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยทำงานนะปกตินะครับ ตัวนี้สามารถวิ่งวิ่งได้นะวิ่งไกลได้นะฮะระยะทาง ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความร้อนนะฮะเพราะเราเพราะรถทุกรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ยังระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่นะครับ ซึ่งน้ำยาหม้อน้ำที่ใช้ก็เป็นชนิดพิเศษอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของสมรรถนะสามารถวิ่งได้นะครับ อย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับ
เพราะฉะ
เพราะนั้นข้อสงสัยที่ว่าจะวิ่งทางไกลไม่ได้นี่ตัดทิ้งได้เลย
อ่าเพราะฉะนั้นคือมั่นใจได้ใช่ไหมครับ
มั่นใจได้ครับ อัตราการเร่งดีครับ ตอบสนองได้ดีครับ ระบบของเกียร์นะฮะ ให้การลื่นไหลได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ พวงมาลัยนี่ เราให้มานี่ก็ยังเป็น ยังให้มาในเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ซึ่งไม่ใช่พวงมาลัยไฮดรอลิกนะครับ เราให้เป็นเป็นมาเนี่ยก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าที่ที่ติดรถมานะครับ ก็ คิดว่าน่าจะ ใช้ได้นะฮะในเรื่องของห้องโดยสารแล้วก็เบาะนะฮะ การ เวลานั่งแล้วให้ความรู้สึกสมดุลดีนะครับ แล้วก็ เป็นไปตามหลักสรีรศาสตร์